วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ เจ็ดสิบสาม และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการหว่านเพาะ เมื่อปฏิบัติตามเต๋าจะราบรื่นทุกประการ พลังที่เข้มแข็งที่สุดในโลก มีเพียงการรักษาเต๋า ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ เจ็ดสิบสาม มีข้อความเตือนสติสามประการ ประการแรกคือ กล้าแลอวดดีจะต้องถึงฆาต กล้าแต่ไม่อวดดีย่อมมีชีวี ความกล้าสองประเภทนี้ให้คุณหรือให้โทษ สิ่งที่สวรรค์เกลียดชัง ผู้ใดทราบเหตุผล อริยบุคคลให้ความสำคัญต่อสิ่งหลัง หัวใจสำคัญของข้อความเตือนสตินี้คือ พลังที่เข้มแข็งที่สุดในโลก มีเพียงการรักษาเต๋า เพราะผลลัพธ์ในชีวิตคนเรามิใช่สิ่งที่สวรรค์ประทานให้ แต่กำหนดโดยมนุษย์เอง นอกจากนี้ท่านเหลาจือยังนำความกล้ากับอวดดี และมีชีวิตกับตายมาวางไว้ด้วยกัน เพียงพอให้เห็นถึงการให้ความสำคัญต่อสิ่งเหล่านี้ ความกล้าที่ว่านี้หมายถึง การใช้จิตเลี้ยงพลังชีวิต จากนั้นทำงานด้วยแรงกระตุ้นจากพลังความตั้งใจนั้น คนส่วนมากรู้สึกว่าการใช้พลังชีวิตที่แท้จริงได้คือผู้เข้มแข็ง แต่ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ ห้าสิบห้า กลับกล่าวว่า จิตเลี้ยงพลังชีวิต เรียกเข้มแข็ง สรรพสิ่งมีรูปแข็งแกร่ง ย่อมโรยรา เรียกไม่ปฏิบัติตามเต๋า จะดับสูญก่อนเวลาอันควร จิตในที่นี้หมายถึงความคิด ความคิดแตกต่างกับจิต ความคิดคือสิ่งที่เกิดหลังกำเนิด ส่วนจิตมีอยู่ตั้งแต่ก่อนกำเนิด พลังชีวิตหมายถึงพลังชีวิตที่อยู่ในแก่นสาร พลังชีวิตและจิต ซึ่งเป็นพลังงานที่จำเป็นต่อชีวิต แม้พลังชีวิตจะไร้รูป แต่สรรพสิ่งเกิดเพราะมีพลังชีวิต เมื่อสูญเสียพลังชีวิตจึงตาย เมื่อมีพลังชีวิตสมบูรณ์จึงรุ่งเรือง เมื่อพลังชีวิตหมดสิ้นจึงเสื่อมถอย ดังนั้นต้องใช้พลังชีวิตให้ดี มิฉะนั้น อย่างเบาก็มีโรคภัยไข้เจ็บรุมเร้า อย่างหนักก็อาจรักษาชีวิตไว้ไม่ได้ ใครสันทัดการใช้พลังชีวิต มิใช่ความคิดหลังกำเนิด แต่เป็นจิตก่อนกำเนิด เพราะชีวิตคือสิ่งก่อนกำเนิด แม้เทคโนโลยีในปัจจุบันจะเจริญก้าวหน้า แต่สำหรับเรื่องการเกิดของจักรวาล การสร้างสรรค์และวิวัฒนาการของชีวิต ยังคงได้แต่อาศัยการคาดเดา หากคิดจะใช้จิตสำนึกหลังกำเนิด ไปควบคุมพลังงานก่อนกำเนิด จะเปรียบเสมือนการให้เด็กน้อยขับยานอวกาศ ย่อมต้องเกิดปัญหาใหญ่แน่นอน เพราะความคิดหลังกำเนิดจะเข้มแข็งอย่างไร ก็ไม่อาจก้าวข้ามสติปัญญาก่อนกำเนิดได้ นี่เป็นเพราะทัศนวิสัยถูกระดับความสูงจำกัดไว้ ดังนั้น การพยายามใช้จิตเลี้ยงพลังชีวิต คิดเพ้อฝันจะใช้กำลังมนุษย์ไปเอาชนะกฎ นี่คือผู้ใช้อำนาจบาตรใหญ่ จุดจบของผู้ใช้อำนาจบาตรใหญ่คือไม่มีจุดจบที่ดี เพราะการขัดกับเต๋าอย่างดื้อรั้นจะทำให้สูญเสียแก่นสาร พลังชีวิตและจิตรวดเร็วมากยิ่งขึ้น เปลี่ยนจุดจบที่เคยดีให้กลายเป็นการลงรถก่อนถึงสถานี นี่คือสรรพสิ่งมีรูปแข็งแกร่งย่อมโรยรา เรียกไม่ปฏิบัติตามเต๋า ไม่ปฏิบัติตามเต๋าจะดับสูญก่อนเวลาอันควร พลังที่เข้มแข็งที่สุดในโลกมีเพียงการรักษาเต๋า ผู้ที่รักษาเต๋าจะกล้าแต่ไม่อวดดี กล่าวคือจะมิบังอาจฝ่าฝืนและต่อต้านกฎ ไม่กล้าฝ่าฝืนมโนธรรม และไม่กล้าขัดต่อระเบียบประเพณีที่ดีงามของส่วนรวม ผู้ที่รักษาเต๋ากล้าแต่ไม่อวดดี มิใช่ไม่มีกำลังที่แท้จริง แต่คือการรู้จักควบคุม สามารถเก็บงำอาวุธไว้กับตนได้ ซึ่งฝึกฝนทักษะความอดทนได้ถึงระดับที่เหมาะสมแล้ว ผู้ที่สามารถใช้สติสัมปชัญญะควบคุมความหุนหันพลันแล่น ใช้เต้าเต๋อสยบความโลภและทะยานอยาก รวมทั้งอยู่บนวิถีที่ถูกต้องได้ตลอดเวลาเช่นนี้ จึงเป็นผู้เข้มแข็งที่แท้จริง ความเข้มแข็งประเภทนี้ดูคล้ายอ่อนแอ แต่ไม่มีใครสามารถเอาชนะได้ ดังนั้นจึงกล่าวว่า พลังที่เข้มแข็งที่สุดในโลก มีเพียงการรักษาเต๋าเท่านั้น เพราะผลลัพธ์ที่ให้คุณหรือให้โทษกับชีวิตคนเรา มิใช่สิ่งที่สวรรค์ประทานมาให้ แต่มนุษย์เป็นผู้กำหนดเอง การมีชีวิตของคนเรามิใช่สวรรค์คุ้มครอง แต่เป็นวิวัฒนาการจากการเทิดเต๋าทูลคุณธรรมของตน การตายของคนเราก็มิใช่สวรรค์ลงทัณฑ์ แต่เป็นผลลัพธ์ที่ตนเองทำเองรับเอง เต๋าที่ยิ่งใหญ่มิใช่สิ่งอื่นใด แต่เป็นความรัก เมื่อในดวงจิตเรามีความรัก ทั้งชีวิตจึงเป็นเสียงของธรรมชาติ อรุณสวัสดิ์ กล่าวกันว่าชีวิตคนเราคือสถานฝึกปฏิบัติ พฤติกรรมของคนเราเกิดมาจากความคิด เมื่อเปลี่ยนความคิด พฤติกรรมจึงเปลี่ยนแปลงได้ การฝึกปฏิบัติคือการฝึกฝนพฤติกรรมที่ผิดเพี้ยนของตนให้ถูกต้อง สิ่งที่ฝึกฝนคือจิตของตน อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เผยแพร่วันที่ สองพันสองร้อยสิบสอง